ทาดา
ทาดา
ตอนนี้อยู่บนรถนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างนี้คือด้วยความที่เราเนี่ยเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ถูก
เขาจะมีโครงการหนึ่งนั่นคือโครงการกระดานดำสัมพันธ์
โครงการ สัมพัน ธ์
นะฮะที่จะมีการรวมตัวของห้ามหาวิทยาลัยได้แก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยมหาสารคามมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็มหาวิทยาลัยพะเยานะฮะมารวมกันทำกิจกรรมซึ่งเจ้าภาพเนี่ยก็จะวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะปีที่แล้วก็จะเป็นเชียงใหม
ใช่วนไปเรื่อยๆ เจียงใหม่
เจียงใหม่เจ้า
ปีก่อนก็จะเป็น
มข
ขอนแก่นขอนแก่นเออถูกแล้ว
เออขอนแก่นถูกแล้วก็ปีนี้เองนะฮะก็จะเป็น
วนมามส
มมส ซึ่งกิมมิคเออมมสก็คือมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะฮะคือเอางี้ในทุกๆปีเขาจะมีกิมมิคนั่นก็คือเพลงประจำกระดานดำ
มอลำชี yes ใช่ ก็จะเปิด คือจะเปิดทั้งวัน
ใช่คือ
เป็นเพลงที่เราฟังบ่อยที่สุดอะไรเงี้ย
วันนี้เวลานี้น่าจะประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีที่แล้วที่เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นี้นะฮะเพลงออกแล้วฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปฟังกันว่าความฟินเนี่ยมมสจะทำถึงแค่ไหนในปีนี้จะทำจึ้งแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะคุณขาไปกันเลยโอ้
เพราะเพลงออกแล้ ว จึง เฮ้ย ตีผู้ไทยแลก็ยังคงความเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามของอีสาน เพราะจังขึ้นมาก็พอเลย
มันคือดนเออพอพอพอ
เปิดตอนกินข้าวเออ
ฟินนะ
อ่ะเปิดวงก่อนละกัน อุ้ยนี่ไง
ตื้อตื้อ
อันนี้คือตากระดานแบบเต็มเต็มหรือเปล่า
อันนี้เหรอ
อันใหญ่ๆอ่ะ
ไม่ใช่แค่ตรงนี้
อ๋อ มาแล้วมาแล้ว
ตัดเตออันนี้ถูก
เดตแต่ เป็นการหยอก
ดนตรีดีนะ
ชอบชอบแต่ว่าคู่ดนตรีน่ารักแน่เลย
ตึงตึง
เปิดปองฟ้าไขประตูสู่ดินแดนนี้ ทินมอน้ำชี
หมอน้ำชีต้องให้เขา
ราลังไหล
เออเปิดประตูละ
ตีโฮมน้องจากทุกถิ่นทั่วแคว้นแดน
อันนี้โฮมพีโฮมเนาะ เอออันนี้ดี
โอมกอดแห่งใจ
ออมกอดเกย์พี่มมส
ไม่ใช่ออมกอดพี่ออมกอดน้อง
อ่า โรจนาเกี่ยวคืออันนั้นของเขาอ่ะ
คืออะไร อ๋อ
เขาพูดถึงของเขาอยู่ตอนนี้อืมอืม
ตอนรับแล้วตอนรับแล้ว เออ
เออดีดีนะหาดี
โฮมครู ทั่วทิศา
อู้ ชอบท่อนนี้มาก
ไข่ปองฟ้า
อุ้ยอุ้ย
เบิกวิธี
เขาปล่อย teaser มาแล้วไง
กระดานดำสัม่พันธ์ถิ่น
ใช ท่อนนี้
อืม
หมอน้ำชี
เพราะมากชอบท่อนเมื่อกี้มาก
เราแสนยินดี น้องพี่ด้วยความจริงใจ
เออน่าร
เออั
กตอนยินต้อนรับ
สมัครสมานสามัคคี ยึดมั่น
อืม
ต่างถิ่นต่างฐานรวมกันเพื่อเป็น
สนุกนะ
เพราะมาก
เก๋ไปทับฟอร์ดง่ายเลย
เกลียวประสานปานข้าวเหนียวปั้นมันแก่นสายนิ่งสายแน่นจากทั่วเขตแคว้นแดนไทย ว่ามาเย
ว้าย
ว้าว
เล
ฟินมิาก
ศ
ชมเช
อุ้ยแต่ถ้าเปิดตอน
ย ไปข่าว
กินเขาเนาะโอ้เป็นตาฟินแน่
เอ อ วีวี
อุ้ยเพอนะเพอมากด้วย
ดินแดนเมืองเปิดปองฟ้าฮับเอาขวัญชัย
เออ เพลงดี
เปิดปองฟ้าครับเอาควันชัย
ขอจงมาสู่กระดานนำสัมพันธ์
เออดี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 
เลิศ คือนั่งคือถ้านั่งกินข้าวตอนตอนเย็นอยู่ก็จะลุกขึ้นมาหลับ
เป็นทำนองที่อาจหลายๆคนอาจจะคุ้นเพราะว่า
เออ
ใช้ในหลายงานอยู่แต่ว่าเอามาใช้ในเพลงก็เพราะ
พอมากแบบ มันหลายทำนองมันก็เลยมีความแบบ ตื่นเต้นเนาะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไดนามิกของอารมณ์
เออ
ว่านาอะไรไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs>
อาดนตรีดีให้
เพลงก็เพราะ
ยัง
อ๋อมีโซโล่อีก
เนี่ย
โซโล่ก็เพราะ
โซโล่ก็พอ
ชอบ
ชอบอยู่
โอ้เอาไว้ฟังตอนเกี่ยวเขา
แล้วขึ้นโฮมคู่นี่นี่ถูก โอ้ที่
ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดแค่กระดานดำนะ ไปเปิดตอนแข่งกีฬาครู
วิ
ด้วย
กระดานนำสัมพันธ์ ถิ่น
โมน้ำ
ชี ตากาศิลาถิ่นการศึกษาผู้แคว้นธานี เราแสนยินดี น้องพี่ด้วยความจริงใจ
เลิศเนาะ
อืม เป็นเพลงแบบเพลงแบบฟังเรื่อย
รวมกันเพื่อเป็นหนึ่งเดียว กลมเกลียวผสานปานข้าวเหนียวปั้น
ปั้นข้าวเหนียว
ๆกลมเกลียวปั่นปั่นข้าวเหนียวเออ
ปั้นเหนียวหนึ่งไม้ใช่ไหม
มันเนียนแห้งอะ
เนี่ยชอบ อุ้ยฟังดนตรีดิ
ให้มาชมเชยไว้ข้าวผูก
โอ้โหดีนะ
เป็นการเอิ้นขวัญหลายๆมอมารวมกันที่ ที่ไหนนะ
เบื้องขวาเบื้องซ้าย
ที่สารคาม อย่าเครียดอย่าเห็นหนาเครียด
ไม่มันพอมากกำลัง
<laughs> มันพอจนทำหน้าแบบ
กำลัง ไม่กำลังคิดอยู่ว่าแบบเออ มันหมายถึงอะไรเขาหมายถึงอะไร
เอาเหมือนเป็นเอิญขวัญไง
อืม
อุ้ยจะจบแล้ว อุ้ยเป็นเพลง หกนาทีกว่าๆเกือบเจ็ด
ถือว่ายาวนะ
ยาวอยู่
แต่พอนะฟังเพลิน
ไป
ถือว่าทำดีนะ
ทำดีเหมือนเธอไปเกียรติเนาะเจ็ดนาที เพราะมาก ทำดีอุ้ย ปีหน้าว่ากดดันตี
ปีหน้ามอนอ
อุ้ยไม่กดดัน
ใช่ไหม
ก็ต้องมีการกล้วย ใช่ปะ
<laughs> ไม่รู้
อุ้ยอันนี้ก็พอฉันชอบดนตรีแบบตอนที่มันโซโล่
นี่ชอบ วู้ เบิกคูทวนทั่วทิศาโอเคยังไงคุณมาพูดสิ
เพราะมากเหมือนไปนั่งอ่ะไปนั่งดูประกวดวงโปงลางมันเพราะอ่ะมันเลิศอ่ะ
อืม
ชอบตั้งแต่ชอบแต่เปิดเลย
ชอบ ชอบท่อนมาเยอขวัญเอ๋ยชอบท่อนเบิกคู
ใช่ก็
เบิกคู
เบอร์ครูหรือโฮมครู
ทวนทั่ว เบิกคู
ไอ้มันมีโฮมครูด้วย
ไม่รู้เออนั่นแหละท่อนนั่นแหละทวนทั่วทิศา
เออ เออ
ให้กองฟ้า
มา
เบิก
เออถูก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 
วิถี อุ้ยมันแบบ
มันแบบ
มันเลิศเนาะ
เออพร้อมแหละ
เออ
ก็มาดีอะไรอย่างงี้
อืมเป็น feel นั้นเป็นแบบเบิก
เออก็มารวมตัวกันดี
ครูทวนทั่วทิศาก็คือแบบเออมาโฮมกันที่ตักกศิลาอะไรแบบนี้เออถือว่าความหมายดีเนาะ
เพลงดนตรี
เออ
ให้เพราะมาก
มันฟินเนาะแบบคน
อืม เอาไปแบบต้อนรับ
นี่รู้สึกว่ามันแบบเออมันมันสื่อถึงความเป็นอีได้ดีอ่ะ
ถูกต้อนรับเป็นอย่าง อีสาน
อืมท่อนมาเยอะขวัญเอ๋ยนี่รู้สึกว่าเป็น feel แบบมันมันสื่อถึงแบบเออเอิญเอาขวัญมันแบบ
อืมเออแล้วขวัญมัน
เพราะว่าบางบางมหาวิทยาลัยมาจากไกลอย่างเชียงใหม่พะเยาอะไรอย่างงี้เนาะพะเยาใช่ไหม
โอ้โหมาจากไกลมาก มอนอด้วย
เออ มอนอด้วยเออมาจากไกลอะไรแบบเนี้ยเออเราก็แบบเออมาโฮมคูมาเอิญขวัญเอาอืมแบบ
ชายาวด้วยอืม
ไหอะไรนะไหปองฟ้าอย่างนั้นไหม
อืมเปิด
เปิดปองฟ้าอย่างสักอย่างนั่นแหละเออนั่นแหละ
ฟ้าอหย่าง อืมแล้วแบบเออพร้อมแล้วมือนี้
เออมันแบบ เปิดเอาสิเออมัน
แมนอุ้ยมือบายขวัญคือบายสีคือสีคนลุกแหงเนาะ
คือสิฟินอยู่ถือว่าคุณให้กี่คะแนนเต็มสิบอ่ะ
สิบ
นี่ให้สัก เก้าจุดห้า ละกัน
เฮ้ย
เออ ถือว่า ศูนย์จุดห้า เอาไว้แบบนิดๆหน่อยๆ รายละเอียดเล็กน้อยก็เผื่อไว้
ชอบแต่ชื่นชอบ
แต่ชอบแต่ชอบแต่ชอบมากๆ
ชอบทุกเวอร์ชันเลยชอบ
อืม โอเคค่ะสำหรับนะคะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้
เฮ้ย
ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
กูจะทัวร์ลงไว้